บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายัง รัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ เยสุปยุตตา มนสาทันเหนะนิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเต ขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตัง เสโยยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะ นิจจัง สัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตัง อปชิตังกะอิรา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตา ชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสเวนะมา ปะรัมมะปะระยมา อิติกิรายมา ปิตะ กะสัมปทานเนนะมา ตะกะเหตุมา นยัคคะเหนะมา อาการะปริวิตกเกนะมา ทิฏฐิมิชฌานะขันติยามา ภัพพะรูปตายมา สมโนโนครุยถาตุเมเห อัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธัมมา อกุศลาอิเมธัมมา สาวชาอิเมธัมมา วิญญูครหิตาอิเมธัมมา สมตาสมาธินา อหิตายาทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชะเหยาถะ ยถาตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยาถะอิเมธัมมา กุศลาอิเมธัมมา อนาวชาอิเมธัมมา วิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมา สมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยัง มรเนเปคมาโนปุญญานิกยิราธะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปคมาโน โลกามิสัง ปัชเหสันติเปกโขโยธากายเยนะสัญญโม วาจายะอุทาเจตสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติ ธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะอปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะ อารามะรุขเจตยานิมนุสา พยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายาปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปาทัง ทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทา มะลุภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล